สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนักธนูแรงเอฟเนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูจุดฟาร์มวัตถุดิบต่างๆกันนะครับ สำหรับจุดแรกผมก็จะขอแนะนำเป็นตัวโปว่าตัวนี้นะครับ สำหรับตัวโปว่าก็จะ drop เป็นตัวใบอ่อนนะครับ แล้วก็กิ่งไม้ยาวนะครับ แล้วก็ตัวน้ำเกสรดอกไม้นะครับ สำหรับตัวใบอ่อนเราก็เอาไว้สำหรับย่อยยานะครับ แล้วก็ตัวกิ่งไม้ยาวก็ไว้สำหรับย่อยเป็นไม้นะครับ แล้วก็ตัวน้ำเกสรดอกไม้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ผสมเป็นยาเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวโปว่านะครับ ก็จะอยู่ที่หุบเขาโลโนโกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ จะย่อยวัตถุดิบให้ดูนะครับ มันก็จะมีตัว เครื่องรางกาฝากตัวนี้ก็ได้จากตัวโปว่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวไม้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ใบอ่อนนะครับ เราก็จะย่อยได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน้ำเกสรดอกไม้นะครับ อันนี้ก็สำหรับ ช่วงเวลแรกๆนะครับ หรือว่าคนเวลน้อยๆก็สามารถมา ฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ จุดถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว grape jelly ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดฟาร์มยาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัวของเหลวเปรี้ยวหวานนะครับ แล้วก็ตัวเจลาตินเลือดหมูนะครับ ที่สามารถย่อยเป็นยาได้นะครับ แล้วก็ตัวหินอัลทิเมียตัวนี้ก็สามารถ ย่อยเป็น ตัวเหล็กได้นะครับ สำหรับตัว grape jelly ก็จะอยู่ที่ทางน้ำใต้ดินอัลทิเมียนะครับ ตรงที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี้เราก็จะมาย่อยกันนะครับ ก็จะมีตัวริบบิ้นตัวนี้นะครับ ที่ได้มาจากตัว grape jelly นะครับ อันนี้ก็จะย่อยเป็นผ้าได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ของเหลวเปรี้ยวหวานตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเจลาตินเลือดหมูนะครับ นี่ครับ ก็จะย่อยเป็นยาได้ครับ ค่อนข้าง เยอะในระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็จะมีตัว หินอัลทิเมียตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะย่อยเป็นตัวโลหะได้นะครับ จุดถัดมานะครับก็จะเป็นตัวเนเพนตัวนี้นะครับสำหรับตัวเนเพนตัวนี้ก็สามารถฟาร์มเป็นตัวไม้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เราจะได้เป็นตัวน้ำเกสรดอกไม้ช่อนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวคิตต้านะครับ เราก็จะมาย่อยกันดูนะครับ มันจะมีตัวคิตต้าตัวนี้ครับที่สามารถย่อยเป็นมานาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไม้นะครับ อันนี้เราก็จะย่อยได้เป็นตัวไม้นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงครับก็จะเป็นตัว น้ำเกสรดอกไม้ช่อตัวนี้นะครับ สำหรับตัวน้ำเกสรดอกไม้ช่อตัวนี้ครับเราสามารถกดใช้ได้นะครับ เวลาเรากดใช้ก็1กล่องจะเปิดได้ประมาณ 1-15 ชิ้นนะครับ แล้วก็สำหรับตัว ในเพนนะครับ ก็จะอยู่ที่ป่าปีศาจโซนลึกนะครับ ก็จะอยู่ในแมปนี้เลยนะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Make Little Boa นะครับ อันนี้ก็จะฟาร์มได้เป็นตัว อสูรนะครับ แล้วก็เป็นตัวโลหะนะครับ แล้วก็จะมีตัวขวด Energy นะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้แทนตัว r ิเวต้าได้นะครับ ก็ นี่นะครับจะเป็นตัวขวด Energy นะครับ เราสามารถกดใช้ได้นะครับ หรือว่าสามารถติดตั้งไว้ได้นะครับ ก็จะใช้แทนตัว r ิเวต้าได้นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะมาย่อยกันนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องรางเขี้ยวอสูรตัวนี้ครับ อันนี้สามารถย่อยเป็นเขี้ยวได้นะครับ เอ๊ะโทษนะครับ ย่อยเป็นไม้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเขี้ยวนะครับ นี่ครับตัวขนสัตว์หยาบ อันนี้ก็จะย่อยเป็นอสูรได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเขาเหล็กนะครับ อันนี้ก็จะย่อยเป็นโลหะได้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว Make Little Boa นะครับ ก็จะอยู่ที่ หุบเขาลึกซีเกียตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ หุบเขาลึกซีเกีย ใกล้ๆกับที่กำจัดขยะนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว จูบรัสทิดาตัวนี้นะครับ สำหรับตัวจูบรัสทิดาตัวนี้ก็จะย่อยเป็นตัว ยาได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว ขวด Energy EX นะครับ ก็คือตัวขวด Energy อันเดิมนะครับ แต่ว่า มันจะสามารถ ฟื้นฟูเลือดได้มากกว่าปกตินะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะ drop เป็นตัว แหวนนะครับ ตัวโทคัสทิด้าตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันนะครับ ตัวแหวนนี้ก็จะย่อยได้เป็นตัวยานะครับ แล้วก็ อันนี้ครับตัวยาที่เราย่อยได้จากตัวของเหลว เหนียวหนืดนะครับ แล้วก็ตัว ไลโปโซมเรืองแสงตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว ขวด Energy อีกนะครับ เราก็สามารถกดใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ สำหรับตัวจูบัทิด้านะครับ ก็จะอยู่ที่ นอฟดิวล่าแอเรียที่2นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว Plant Machina นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะไว้สำหรับฟาร์มไม้นะครับ แล้วก็ จะมีพวกใบวาร์ปอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันดูนะครับ นี่ครับจะเป็นตัวใบวาร์ป ที่กำจัดขยะนะครับ แล้วก็ตัว คิต้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะย่อยได้เป็นตัวมานานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวไม้นะครับ จะมีตัวไม้ปนเปื้อนกับตัว ไม้เปริโก้นะครับ ก็จะย่อยได้เป็นตัวไม้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว แพนมาคิน่าตัวนี้ครับ ก็จะอยู่ที่ กำจัดขยะ เปริโกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่กำจัดขยะเปริโก แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวเบดิราตัวนี้ครับ ก็จะเป็นจุดฟาร์มไม้นะครับ ก็จะมีตัวเถาไอวี่นะครับ แล้วก็ตัว กิ่ง อบอ่อนตัวนี้ครับ ก็จะสามารถย่อยเป็นไม้ได้นะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะสามารถย่อยเป็นไม้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีตัว สอนกุหลาบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ย่อยเป็นไม้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวมันฝรั่งนะครับ อันนี้สามารถย่อยเป็นยาได้นะครับ หรือว่าเอาไปทำเป็นยาต่อก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว เบดิล่าตัวนี้ครับ ก็จะอยู่ที่วิหารแห่งความมืดชั้นกลางนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ วิหารแห่งความมืดนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว Stone Soldier นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มโลหะแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นตัวเศษหินปลายแหลมนะครับ แล้วก็หินลูทารอสนะครับ แล้วก็จะมีตัวแร่ด้วยครับ แร่ ดามัสกัสนะครับ แล้วก็เป็นตัวดาบมือเดียวนะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันดูนะครับ สำหรับตัว ดาบมือเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถย่อยเป็นโลหะได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ย่อยเป็นโลหะได้เหมือนกันครับ ตัวเศษหินปลายแหลมกับตัว หินลูทารอสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่ไว้ฟาร์มสำหรับคนเวลน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวแร่นะครับ จะเป็นแร่ตัวนี้ครับ แร่ดามัสกัสตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัว Stone Soldier นะครับ ก็จะอยู่ที่ ถ้ำลูทารอสทางเข้านะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นตัว Angel Buff ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดฟาร์มโลหะนะครับ ก็จะได้จากตัวหินแห่งเทพนะครับ แล้วก็ตัว วงรัศมีที่แตกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวผ้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นผ้าส่องประกายที่ลึกลับนะครับ เราก็จะมาย่อยกันดูนะครับ อันจะมีตัวแหวนปริซึมตัวนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถ ย่อยเป็นตัวมานาได้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัวโลหะนะครับ ตัววงรัศมีที่แตกแล้ว แล้วก็ตัว หินแห่งเทพนะครับ ก็จะย่อยค่อนข้าง ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัวผ้านะครับ ผ้าส่องประกายลึกลับนะครับ แล้วก็สำหรับตัว Angel Buff ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่วิหารแห่งทวยเทพนะครับ area ที่ 2 นะครับ หรือว่าถ้าดูจาก map ก็จะเป็นตัว Favor Templum ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวเบฟปาตัวนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มโลหะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนก็สามารถมาฟาร์มตัวเปลือกหอยได้นะครับ อย่างแรกที่เราจะ drop ก็จะเป็นตัวหางคิตตันตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวขาคิตตันนะครับ แล้วก็จะมีตัวแร่เมทิลินด้วยครับ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาย่อยกันนะครับ นี่ครับตัวอุปกรณ์เสริมที่เรา drop ได้จากตรงนี้นะครับ ก็จะย่อยเป็นยาได้นะครับ แล้วก็นี้เป็นตัวหางคิตตันนะครับ แล้วก็ตัวขาคิตตันนะครับ ก็จะย่อยเป็นโลหะได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันจะมีตัวแร่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวแร่เมทิลินตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว เบปปาตัวนี้ครับ ก็จะอยู่ที่ทางเดินขึ้นความเย็นนะครับ ก็จะอยู่ ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของโลกโทรัมนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว Meditating Potum ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มผ้านะครับ เราก็จะได้จากตัว ผ้ากันเปื้อนขาดนะครับ แล้วก็ตัว ปีกผู้รู้แจ้งนะครับ แล้วก็จะมีตัววัคซีนด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันนะครับ สำหรับตัววัคซีนนะครับ อันนี้ก็สามารถ เอาไปใช้ในการ ล้างสถานะได้นะครับ หรือว่าจะย่อยก็ได้นะครับ สามารถย่อยเป็นยาได้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัว กำไลผู้รู้แจ้งนะครับ อันนี้เราก็สามารถย่อยเป็นไม้ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวผ้ากันเปื้อนขาดนะครับ แล้วก็ปีกผู้รู้แจ้งตัวนี้นะครับ สามารถ ย่อยเป็นผ้าได้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งนะครับ ก็สำหรับตัว Meditating Potum ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ทางเดินไฮเรเยียนะครับ โทษนะครับ ทางเดินไฮเรเจียนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Underground Nemigo นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มอสูรนะครับ ก็จะได้จากตัวหูค้างคาวตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ผ้าพันคอนุ่มนะครับ อันนี้ก็ย่อยเป็นผ้าได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวแร่มิทริลนะครับ แล้วก็จะมีตัวโล่ด้วยครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาย่อยกันนะครับ นี่ครับตัวโล่ ก็จะย่อยได้เป็นตัวโลหะนะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวแร่ที่เราได้มานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหูค้างคาวนะครับ นี่ครับจะได้อสูร อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวผ้านะครับ ผ้าพันคอนุ่มนะครับ ก็สำหรับตัว Underground Nemigo ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ทางน้ำใต้ดินอันทิเมียนะครับ ตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว เวนอมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มอสูรเหมือนกันนะครับ ก็จะได้จากตัว เข็มพิษนะครับ แล้วก็ตัว ลิ้นเหนียวตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น ยานะครับ สามารถเอามาย่อยยาได้ก็จะเป็นตัวสารพิษจากกบนะครับ แล้วก็จะมีตัวคิดตันธรรมดานะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันนะครับ ก็สำหรับตัวคิดต้านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะย่อยเป็นตัวมานาได้นะครับ แล้วก็ตัว อสูรนะครับ ก็จะมีตัวเข็มพิษนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นเหนียวตัวนี้ครับ ก็จะย่อยได้ค่อนข้าง โอเคเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวสารพิษจากกบนะครับ อันนี้ก็จะย่อยเป็นยาได้นะครับ ก็สำหรับตัวเวนอมนะครับ ก็จะอยู่ที่ทางน้ำใต้ดินอาร์ทิเมียนะครับ ตรงทิศใต้นะครับ ก็จะอยู่จุดนี้เลยครับ ก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวยูรินนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะไว้สำหรับฟาร์มมานานะครับ แล้วก็จะมีตัวผ้าด้วยครับ ก็จะเป็นตัวผ้าขาด แล้วก็ผ้าชิตติ้งนะครับ ตัวมานาเราก็จะได้จากตัวอัญมณีวิญญาณนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เวทตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันนะครับ นี่ครับ ตัวอุปกรณ์เวทนี่ก็สามารถ drop ได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะมีตัวอัญมณีวิญญาณนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเปลือกหอยในช่วงฤดูร้อน แล้วก็จะมีตัวผ้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับตัวยูรินนะครับ ก็จะอยู่ที่ สุสานจักรพรรดินียุคโบราณ ตรงแมปที่2นะครับ A2 ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว ซีเมไกตัวนี้ครับ สำหรับตัวซีเมไกตัวนี้ก็จะสำหรับฟาร์มโลหะนะครับ แล้วก็ตัว มานานะครับ ตัวโลหะก็จะได้จากตัว เม็ดทรายก้นทะเลนะครับ แล้วก็ตัว เปลือกม้วนแบนนะครับ แล้วก็จะมีตัวอสูรอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือตัวหนวดคมนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัวมานาที่เราต้องการนะครับ ก็จะได้จากตัวอุปกรณ์เวทนะครับ อันนี้เราก็จะมาย่อยกันดูนะครับ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่าตัวเปลือกหอยหรือว่าเป็นพวกของจากกิจกรรม ที่เราเอามาย่อยเป็นมานานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว โลหะนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัว หนวดคมนะครับ มาย่อยเป็นอสูรนะครับ ก็ สำหรับตัว ซีเมไกตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ก้นทะเลนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ